สวัสดีครับผมช่างนพวัดสมอนะครับนี้เราก็มาต่อ อี พี สามกันนะครับสำหรับเจ้า Suzuki T S ร้อย ของเราคันนี้นะครับตอนนี้ก็ สีได้พวกโครงก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสีที่ทำนี่ก็คือเป็นสี powder coat นะครับ นะครับงานก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัว ขึ้นประกอบกันนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราไปทำการขึ้นโครงประกอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบ ยืนโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki T S ร้อยของเราคันนี้นะครับที่ส่งมาจาก บุรีรัมย์นะครับนะครับภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ คันนี้ก็ ชุบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเจ้าของชอบครับ ชอบเงาๆชอบชุบๆนะครับ ทางหน้านี่ก็เป็นสองเจ็ดห้าสิบเก้านะครับ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ การบิว Suzuki T S ร้อยของเราคันนี้นะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ยืนโค้งเรียบร้อยเลยนะครับ อย่างหลังก็เป็นสามร้อยห้าสิบ สิบแปดนะครับ ประมาณนี้ เราก็จะทำการ ยกเครื่องขึ้นกันต่อเลยนะครับ นี้ผมก็ทำการ ยกเครื่องขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มไล่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ของเจ้า ที เอส ร้อยคันนี้ของเรานะครับ ภาพโดยรวมก็ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับคันนี้เจ้าของก็เน้นเป็นงานชุบนะครับ ก็เริ่มไล่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆของเจ้า Suzuki ที เอส ร้อยของเรานะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน วิวใหม่ทั้งคันเจ้า Suzuki ที เอส ร้อย ของเราคันนี้นะครับ ใต้เบาะก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ เดี๋ยวเรามาเดิน สายไฟใหม่กันนะครับ สายไฟนี่ผมก็จะขึ้นใหม่เลยนะครับ เพราะว่าของเดิมที่ใช้ที่ได้มาติดรถมาก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องทำการขึ้นสายไฟใหม่นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับเจ้า Suzuki ที เอส ร้อยของเราคันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ เตรียมสายไฟ เรียบร้อยนะครับสำหรับที่เราจะทำการเนี่ยครับ ขึ้น สายไฟใหม่ในเจ้า Suzuki ที เอส ร้อยของเราคันนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็มาทำการ ขึ้นสายไฟใหม่กันนะครับ สายไฟที่เตรียมไว้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสายไฟในเจ้ารถ Suzuki ที เอส ร้อยของเราก็สายไฟก็ประมาณนี้ครับ ก็คือสี ตรงสายตรงเดิมของเจ้า Suzuki เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็มาทำการขึ้นกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการขึ้น สายหลัก ไปรอเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บสายรอง ต่างๆกันนะครับสำหรับการขึ้น สายไฟใหม่ในเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ นี่ผมก็ขึ้นสายหลักไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่เก็บ สายรองต่างๆกันนะครับตอนนี้ผมก็ทำการขึ้นสายไฟเสร็จ เรียบร้อยนะครับทั้งสายหลักสายรองแล้วก็สายต่างๆของเรานะครับ ก็เหลือใส่ท่อยางแล้วก็เก็บ รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับการขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ขึ้นสายไฟใหม่ของเรา ในเจ้ารถ Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาทำการเก็บ ใส่ท่อยางพันสายไฟแล้วก็ใส่ปลั๊กต่างๆที่เราจะต้องใช้นะครับ นี่ก็คือ ขึ้นสายไฟใหม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขึ้นสายไฟใหม่ในเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเรานะครับก็เดี๋ยวเราไป ใส่ท่อยางแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆกันต่อเลยครับหลังจากที่ผมทำการยกเครื่องขึ้นนะครับแล้วก็ เดินสายไฟใหม่นะครับ ทั้งคันคันนี้ก็ เริ่มเก็บรายละเอียดต่างๆแล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปั้นใหม่ทั้งคันของเจ้าระบบ เจ้ารถ Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ นี่ครับสายไฟ ของโคมหน้านี้ก็เก็บ ให้อย่างดีเลยนะครับก็เข้าแจ็คเข้าปลั๊กทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วครับก็เหลือเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ครับระบบไฟก็ ใช้ได้แล้วนะครับ ไล่ เก็บต่างๆแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับเปิด เกียร์ว่างก็ติดโชว์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่หน้าปัดก็ติดโชว์นะครับ ด้านหลังก็ติดโชว์เนี่ยครับ ก็เช็คไฟเรียบร้อยแล้วก็ด้านหน้าก็ติดโชว์แล้วก็บริเวณหน้าเรือนไมล์นี่ก็ติดโชว์นะครับ ด้านหลังก็ติดปกติครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับอันนี้ก็ท็อปเบรกครับท็อปเบรกหลังใช้ได้นะครับ ก็ ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดแล้วก็รอชุดสีนะครับก็จะเสร็จแล้วสำหรับเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็รอชุดสีถังกับฝากระเป๋ามาก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย คันนี้ของเรานะครับ ตอนนี้ชุดสีถังน้ำมันกับ ฝากระเป๋าเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ติดตั้ง กันนะครับสำหรับเจ้า Suzuki ที เอส หนึ่งร้อย ของเราคันนี้นะครับ ก็เรามาประกอบกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki T S ร้อย ของเรา คันนี้นะครับ ก็ หลายเดือนกับการตามหาอะไรนะครับหลายเดือนกับการทำนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยเลี้ยงลูกด้วยนะครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki T S ร้อย ท่อแซกของเราคันนี้นะครับคันนี้ก็ตามอะไรมา เกือบค่อนข้างจะเดิมเหมือน หลายๆปีที่ผ่านมานะครับที่อะไรขาดหายไปหลายๆชิ้นนะครับผมก็พยายามตามหาพยายามทำให้มันใกล้เคียงของเดิมที่สุดนะครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วลองขี่แล้วลองเทสแล้วไม่เป็นอะไรนะครับปกติทุกอย่างก็ระบบไฟก็ติด ครบหมดทุกอย่างนะครับ ก็เกียร์ว่างโชว์ครับ ก็ไฟเลี้ยวหน้าปัดก็โชว์นะครับ ติดโชว์หน้าหลังนะครับ ดับแล้วก็เลี้ยวด้านขวานะด้านขวาหน้าปัดก็ติดโชว์นะครับ ด้านท้ายก็ติดโชว์นะครับ แต่ดัง ครับแล้วก็ไฟเบรก นะครับ นี่ก็ติด สมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับสำหรับเจ้า Suzuki T S ร้อย ของเราคันนี้ครับสวิตช์แฮนด์ ด้านซ้ายนะครับ ก็สวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปั้นการทำของเรานะครับ เวนนี้ก็เวนขาเบรกคันสตาร์ท ฝาเครื่องนะครับเวนนี้ก็ยาง หามาใส่ให้ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ยางอุดตรงนี้นะครับ ก็พยายามเก็บให้ใกล้เคียงของเดิมที่สุดนะครับอันนี้ก็ มือเปิดเบาะนะครับก็ไม่มีมาก็พยายามตามหาครับ บริเวณใต้เบาะก็ประมาณนี้ครับผมสายไฟก็เดินใหม่ทั้งคันนะครับเป็นระบบไฟสิบสองโวลต์นะครับ ทองขาวเดิมสิบสองโวลต์นะครับคันนี้แปลง ท่อไฟเลี้ยวไฟท้ายครับก็พยายาม ตามพยายามเก็บให้มันดีที่สุดนะครับสำหรับการปั้นรถคันนี้ของผมนะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมที่ จะกลับบ้านไปหาเจ้าของแล้วนะครับก็บริเวณเตอร์บังโซ่นะครับ นี่ก็คือฝาปิดช่วงคลัตช์ที่ตรงนี้มามันเสียผมก็พยายามตามหามาใส่ให้นะครับ คันเกียร์ขาตั้งคู่ ต่างๆครับตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับพร้อมกลับบ้านไปหาเจ้าของนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการปั้นรถในเจ้ารถ Suzuki T S ร้อย คันนี้ของเรานะครับถ้าชอบผลงานผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัดสมอครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการส่งกลับให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Suzuki T S ร้อย คันนี้ของเรานะครับก็เดินทางกลับบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็ส่งขึ้นรถขนส่งเดินทางกลับไปหาเจ้าของแล้วนะครับ
เวลา